ครับพี่น้องพ้อกับยิ่งเจริญฟาร์มครับอันนี้คือการซอยงัวคลอดลูกนะครับ งัวแม่นี่ก็อยากจ่อยจักหน่อยครับ อยากจ่อยจักหน่อย ก็เลยต้องซอยครับบ่มีแห้งเบ่งครับ อาการของงัวที่คลอดลูกก็ บ่ยำแขวเอียงนะครับปวดท้องแห้งบ่กินหยังเลยครับ นอนนอนลุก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 นอนนอนจังซี่นะครับพี่น้อง พอดีหญ้าก็หายากครับปลูกหญ้าไว้น้ำก็ท่วมครับก็เลย บ่ค่อยมีหญ้ากินจักหน่อยครับพี่น้องอยากจ่อยจักหน่อยเป็นพยาธินำครับก็บ่ทันได้กล้าถ่ายพยาธิปานใดเพราะว่าท้องใกล้คลอดแล้วจนว่าสิคลอดมื้อนี้ล่ะ ออกลูกแล้วจังสิถ่ายพยาธิพี่น้อง จังสิอ้วนขึ้น รอลุ้นนำกันพี่น้อง นอนลงไหมนอนลงไหม เอาเลยเบ่งเลย อือ เอาเลยเบ่งเลย อือ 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 หายไงครับพี่น้อง อือเขาก็มีจังหวะดึงครับ ตอนงัวเบ่งเขาก็ดึงซอยครับ เพราะ คันบ่ดึงซอยมันก็สิใช้พลังหลาย อือ เห็นดังแล้วพี่น้องอือ อือ เบ่งอือ อือ โอ้ยมาแล้วพี่น้อง ไปเนี่ย เริ่มแรกก็เช็ดดังก่อนได้อพี่น้อง อืม น้องสาวหัวแดง มากับสายลมได้พี่น้องตัวใหญ่อยู่ ทับปลาตัวนี้ตัวทับปลา อืม อือ สุดสาวพอดีพี่น้องเอ้ย แต่น้ำ น้ำค่ำที่เข้าไปในปากออกนะครับ เอาอีกยกหนึ่งครับ อืบ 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 อือ โอ้หนอกนี่ครับพี่น้องเอ้ย
บักหำ
บักแฮมอีกแล้ว
<laughs> บักหำอีกแล้ว
โอ้ให้บักแฮมอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อืม อืม ออกแล้วออกแล้ว บักแฮมอีกแล้ว
บักมังกรอีหลีบัดนี้
ครับ หลังจากซอยทำคลอดแล้วก็ปล่อยให้แม่เขาได้เลียลูกเขาครับ แม่เขาเลียลูกเขาให้แห้งเลยครับ ได้เป็นตัวผู้ครับทับปลาครับ ลูกตัวนี้ บ่ฮู้ว่าพ่อหยังเลยครับ ทับปลาได้ลูกตัวส่ำนี้ก็ถือว่าตัวใหญ่พอสมควรครับ ต้องได้ซอยดึงจักหน่อยเพราะว่าแม่จ่อยครับผมแม่บ่สมบูรณ์ปานใดครับ เฮาตัดหญ้ามาให้กินกับหญ้าน้ำบกไหมเนาะอาจสิเป็นพยาธิได้ครับแต่บ่ทันกล้าถ่ายพยาธิญ้อนว่า ท้องแก่ครับ เออเขาสิพยายามหัดลุกครับ ให้โตแห้งก่อนจังลุกบ่หำ หลังจากคลอดก็สิได้ฉีดยาแก้อักเสบครับยาบำรุงยาถ่ายพยาธิก็เอาไว้อีกจัก สามสี่ มื้อครับ ให้ลูกแข็งแรงก่อนจังสิถ่ายพยาธิแม่ครับเพราะแม่มดลูกเขาอูดีก่อนครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับพี่น้อง